เราไปต่อเนื่องกับเรื่องการเมืองกันบ้างค่ะเรียกได้ว่ามีกระแสข่าวรายวันเลยนะคะสำหรับพรรคพลังประชารัฐพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการประชุมของพรรคแต่ก็มีรายงานข่าวจากผู้สื่อข่าวบอกว่าเหมือนจะเห็นคุณอุตตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคเนี่ยดอดไปพบลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่แน่ใจว่าจะมีการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของหัวหน้าพรรคหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้นะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะก็ได้
อืม
ปฏิเสธที่จะตอบคำถามนะคะคือก่อนหน้านี้ท่านเข้าไปทำเนียบเพราะว่าไปร่วมประชุมนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาพิเศษสภากลาโหมเนี่ยเขามีการประชุมสภากลาโหมกันแต่พอถูกถามเรื่องของการว่าพรุ่งนี้จะเข้าร่วมประชุมพรรคด้วยไหมท่านก็ไม่ตอบแล้วพอหลังจากที่พลเอกประวิตรขึ้นตึกไปได้ไม่นานผู้สื่อข่าวรายงานว่าเห็นคุณอุตตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เดินขึ้นตึกตามไปทันที
นี่ไง คือรถก็มาต่อๆกันติดๆเลยนะฮะ
ตึกมันก็ใหญ่นะไม่รู้ไปทางเดียวกันหรือเปล่าอาจจะไปทางอื่นก็ได้ระแวงไปหรือเปล่านะคะซึ่งทางคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์โฆษกรัฐบาลเนี่ยก็ปฏิเสธนะคะว่าพลเอกประวิตรได้เรียกคุณอุตตมะไปหารือหรือไม่ก็ไม่ขอตอบเรื่องนี้ส่วนเรื่องของการประชุมพรรคเพื่อรับในการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาร่างพระราชกำหนด3ฉบับก็เป็นการประชุมของฝั่งสสที่จะพิจารณากันแล้วก็กระแสข่าวที่บอกว่าเนี่ยอาจารย์นฤมลจะไปนั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยคุณนฤมลก็บอกว่าโอ้ยที่ผ่านมาไม่เคยหารือเรื่องนี้เลยนะเป็นเพียงการหารือกันในเรื่องงานก็เท่านั้นค่ะ
อา คืออาจารย์นฤมลเนี่ยเดินมาแถวนั้นพอดีฮะบรรยากาศตอนสัมภาษณ์แล้วก็อาจารย์ก็เหมือนยังงงๆอยู่ว่า
ว่าเอ้ยโดนถามเรื่องอะไร
เกิดอะไรขึ้นนะครับขณะเดียวกันนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมสภากลาโหมเหมือนกันนะฮะโดยนักข่าวเนี่ยพยายามสอบถามถึงกรณีที่การขยายพรกฉุกเฉินนะครับไปอีก1เดือนที่หลายฝ่ายเนี่ยมองเป็นเรื่องการเมืองไม่ใช่การควบคุมโรคโดยพลเอกประยุทธ์นะครับก็เอามือชี้ไปที่คอฮะแล้วบอกว่าเจ็บคอไม่มีเสียง
ค่ะ
ส่วนการวางตัวให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกนะครับมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ตอบคำถามก่อนที่จะเดินขึ้นรถออกไปเช่นเดียวกับพลเอกประวิตรที่ไม่ตอบกับคำถามนี้เช่นกันครับ
ค่ะ